สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนเป็นไงกันบ้างเอ่ยช่วงปิดเทอมนักเรียนทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง นะครับ และนักเรียนได้เฝ้าระวังมาตรการนะครับที่ครูได้แจ้งไปในกลุ่มไลน์หรือเปล่าที่ มีมาตรการการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสโควิดนะครับขอให้นักเรียนทุกคน นะครับ ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ระมัดระวังการ แพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสโควิดนะครับเพราะเราจะได้กลับมาเปิดเทอมและเรียนกันนะครับตามปกตินะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการเรียนชั่วโมงแรกนะครับกับครูกิมในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับของนักเรียนชั้นป .6 นะครับในเรื่อง ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ อาจจะอยู่ในเพศชายหรือเพศหญิง นะครับคำตอบคืออยู่ในเพศชายนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. เพื่ออธิบายหน้าที่ของอวัยวะ ของระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับ 2. เห็นความสำคัญนะครับของระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับ ทั้งหมด 2 จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นะครับระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับก็จะประกอบไปด้วย นะครับ 1นะครับระบบ สืบพันธุ์นะครับอันนี้ระบบสืบพันธุ์ 1 2 ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ2ไหลเวียนโลหิตแล้วก็3นะครับระบบหายใจนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับ ครูมีคำถามนะครับทั้งหมด2คำถามคำถามที่1คือ การสืบเชื้อสายของมนุษย์นักเรียนคิดว่าเกิดจากระบบใดของร่างกาย นะครับ คำตอบคือระบบสืบพันธุ์ของร่างกายนั่นเองนะครับ คำถามต่อไป นะคำถามที่2นักเรียนคิดว่าระบบสืบพันธุ์เกิดจากเพศชายหรือเพศหญิง นะครับคำตอบคือ เพศชายและเพศหญิงนะครับจะเกิดในเพศเดียวไม่ได้นะครับ มาดูระบบสืบพันธุ์ของเพศชายและเพศหญิงนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวอสุจินะครับตัวอสุจิเห็นไหมนะที่มีรูปร่างคล้ายๆอะไรลูกออสนะครับที่มีรูปร่างคล้ายๆลูกออสนะครับก็จะมีอยู่ใน นะครับระบบสืบพันธุ์ของเพศชายเป็นล้านตัวนะครับ นะมาดูของเพศหญิงเพศหญิงนะครับก็จะมีอะไรครับ ที่เป็นลูกสีส้มๆคือไข่นะครับก็คือไข่ที่อยู่ในมดลูกของเพศหญิงนะครับในเมื่อตัวอสุจิผสมกับไข่จะเกิดอะไรครับเกิดการปฏิสนธิ ออกมาเป็นอะไรครับออกมาเป็น เป็นอะไรเป็นทารกนะเป็นทารก นะครับที่จะเติบโตอยู่ในมดลูกนั่นเองนะครับ ครับต่อไปนะครับระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะครับก็มี อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกและอวัยวะสืบพันธุ์ภายในนะครับสืบพันธุ์ภายนอกนะครับคืออะไร คือสิ่งที่เราทำไมครับ มองเห็นนะ สิ่งที่เรามองเห็น ด้วย ตาเปล่านะครับ นะสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า และภายในล่ะภายในทำไมครับ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ไม่สามารถ มองเห็น ด้วย ตาเปล่า นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ ภายนอกมองเห็นด้วยตาเปล่าและภายในมอง ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ต่อไป ภายนอกนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าอันดับแรกก็คืออะไรครับ ตัว องคชาตนะครับตัวองคชาตนะครับ แล้วก็อีกตัว ถุงอัณฑะนะครับที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะครับต่อไป นะต่อไปครับ ตัว ภายนอกนะครับมาดูกันว่าองคชาตมีหน้าที่อะไร นะครับองคชาตนะครับก็คือส่วนตรงนี้ นี่ส่วนตรงนี้ นะครับมีหน้าที่อะไร นะครับมีหน้าที่นำพาอสุจิ นะครับ ผ่านเข้าทางปากมดลูกเพื่อทำอะไรเพื่อทำการปฏิสนธินะครับ นะ มาดูเส้นทางที่ตัวอสุจิจะออกมานะครับ เมื่อ ตัวอสุจินะครับได้รับ ครับการกระตุ้นนะครับก็จะเดินทางนะครับออกมา จาก ตัวที่เก็บกักอสุจินะครับก็ค่อยเคลื่อนออกมานะครับออกทางตัวองคชาตนะครับออกไปที่ไหน ออกไป เข้าสู่อะไรครับปากมดลูกเพื่อทำการปฏิสนธินั่นเองนะครับ ต่อไป นะครับถุงอัณฑะอันนี้คือถุงอัณฑะนะครับ ถุงอัณฑะมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่รักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมต่อการสร้างตัวอสุจินะครับเพราะทำไมจะเป็นตัวที่ควบคุมอุณหภูมิภายใน นะภายใน อัณฑะนะครับที่จะผลิตตัวอสุจิร่างกายของมนุษย์เพศชายนะครับก็จะผลิตอสุจิครับตลอดเวลาเลยไม่มีวันพักไม่มีวันผ่อนเลยนะครับจนกระทั่งจนทำไมเสื่อมสมรรถภาพทางเพศถึงจะไม่สามารถผลิตได้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของตัวถุงอัณฑะนะครับทำไมถึงต้องมีถุงอัณฑะก็เพื่อทำไมครับ ปกป้องตัวอัณฑะที่อยู่ภายในนะครับแล้วก็ทำไม เอาไว้รองรับแรงกระแทกนะครับ ถ้าไม่มีถุงอัณฑะทำไมครับ ก็จะทำไมเวลาโดน อะไรกระแทกนะครับหรือไปกระทบอะไรก็จะเกิดบาดแผลได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับดูภายในกันบ้างภายใน นะครับดูจากภาพนักเรียนจะสังเกตว่าภายในมีส่วนประกอบมากมายเลยนะครับที่อยู่ ภายในระบบของเพศชายระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับดูตัวแรก เลยนะครับ ตัวแรกก็คือ กระเพาะปัสสาวะครับอันนี้คือกระเพาะปัสสาวะ นะครับคือกระเพาะปัสสาวะนะครับมีหน้าที่เก็บกักอะไร เก็บกัก น้ำปัสสาวะนะครับที่ออกมาจากไหนออกมาจากไตนะครับที่เรากรองเสร็จแล้วก็จะมากักเก็บอยู่ที่ตรงกระเพาะปัสสาวะเมื่อมันเต็มแล้วทำไมครับก็จะมีตัวปิดเปิดเราเรียกว่า หูรูดปิดเปิดครับเปิดให้ทำไม น้ำปัสสาวะไหลออกมานะครับเวลาที่มันเต็มมันจะส่งสัญญาณให้เราทำไมครับ ปวดท้องฉี่นะครับต้องไปปัสสาวะนะครับต่อไปเป็น ถุงสร้างน้ำอสุจิตรงไหนครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะถุงสร้างน้ำอสุจินะครับเป็นสายสี ม่วงๆนะครับเป็นตัวสร้างอสุจิ นะครับเมื่อมันผลิตมันก็จะผลิตตรงนี้เลยครับตรงถุง นะผลิตเสร็จแล้วก็จะไปเก็บที่ไหนครับไปเก็บที่หลอดเก็บอสุจินะครับมันเริ่มผลิต นะจากตรงนี้นะตัวอสุจิก็จะกินน้ำตาลเป็นอาหารนะครับเมื่อ มันต้องการการเจริญเติบโตนะครับต่อไป ต่อม ลูกหมากนะครับต่อมลูกหมากก็คือตรงนี้อยู่ภายใต้อะไร อยู่ภายใต้ ตัวกระเพาะปัสสาวะนะครับ อยู่ภายใต้ตัวกระเพาะปัสสาวะก็คือต่อมลูกหมากนะครับ ต่อไปคืออะไรต่อมคาวเปอร์นะครับต่อมคาวเปอร์ นี่ต่อมคาวเปอร์นะครับ ที่มีลักษณะ ของโค้งอยู่ใต้ต่อมลูกหมากนะครับต่อไปเป็น หลอดอสุจิ หลอดเก็บอสุจินะครับก็คืออยู่ใกล้ๆกับอัณฑะของเรา มีหน้าที่เก็บอสุจินะครับแล้วก็อัณฑะ ตรงนี้นะครับอัณฑะ ที่ภาษาบ้านๆเราเรียกว่าอะไรครับ นะเรียกว่าไข่นั่นเองที่อยู่ในผู้ชาย นะครับต่อไป เป็น ท่อนำอสุจินะครับเมื่ออะไร อสุจิมันผลิตที่ถุงผลิต น้ำเลี้ยงอสุจินะครับปื๊ดนะครับมานะหลอดเก็บอสุจิ นะอยู่ตรงนี้นะอสุจิก็เจริญเติบโตเสร็จแล้วทำไมเมื่อมันได้รับการกระตุ้น นะครับอสุจิก็จะเดินทางผ่านท่อนี้ไป เดินทางผ่านท่อ นะครับเพื่อไปทำไม ออกสู่ ท่อปัสสาวะนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็เป็นท่อปัสสาวะนะครับนี่ท่อสีเส้นแดงๆนะครับที่เชื่อมต่อกับกระเพาะปัสสาวะนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าที่ว่ามีหน้าที่อะไรกัน มาดูอันแรกเป็นท่อนำอสุจินะครับเป็นท่อนำอสุจิมีหน้าที่ นะครับนำ อะไรเป็นหน้าที่อะไร ทางผ่านของตัวอสุจินะครับเข้าสู่ท่อปัสสาวะนะครับในเพศชายท่อปัสสาวะและท่อนำอสุจินะครับ ท่อปัสสาวะหรือท่อที่นำอสุจิครับจะแยกกันอยู่แต่เวลาที่ออกมาจาก กระเพาะปัสสาวะนะครับจะออกมาทางเส้นเดียวกันนะครับ ต่อไป นะครับเป็น ถุง สร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะครับถุงสร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะครับ ที่ครูบอกไปข้างต้นว่าอสุจิจะกินน้ำตาลเป็นอาหารนะครับเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้น ถุงสร้างน้ำอสุจิก็จะใช้น้ำตาลกลูโคสและซูโคสนะครับมา สร้างเป็นอาหารให้กับ อสุจินะครับเพื่อใช้ในการเจริญเติบโต นะครับ สรุปก็คือถุงน้ำเลี้ยงอสุจิมีหน้าที่ทำไมสร้างอาหารเพื่อไปหล่อเลี้ยงตัวอสุจินะครับ ต่อมานะครับต่อมลูกหมาก นะครับต่อมลูกหมากมีหน้าที่ทำไมสร้างสารที่มีฤทธิ์นะครับเป็นเบสอ่อนๆเพื่อล้างความเป็นกรด ในท่อ ปัสสาวะและช่องคลอดนะครับ นะครับต่อไปเป็นต่อมลูกหมากนะครับต่อมลูกหมากมีหน้าที่อะไร นะครับดูต่อมลูกหมากตรงนี้ครับต่อมลูกหมากมีหน้าที่สร้างสารที่มีฤทธิ์เป็นเบสอ่อนๆเพื่อล้างความเป็นกรด ในท่อปัสสาวะและช่องคลอดนะครับเพื่อทำอะไรแต่ถ้า สมมุติว่านะครับถ้า ในท่อปัสสาวะของเรานะครับมีฤทธิ์เป็นกรดนะตัวอสุจิที่ออกมาก็ทำไมครับทำให้ตัวอสุจิตายเพราะฉะนั้นต่อมลูกหมากนะครับก็มีหน้าที่ทำไมควบคุมความเป็นกรดเป็นด่างทำให้ตัวอสุจินั้นมีชีวิตได้นะครับไม่ตาย นะครับต่อไป นะ ต่อมคาวเปอร์นะครับต่อมคาวเปอร์ นี่อยู่ตรงนี้ นะต่อมคาวเปอร์มีหน้าที่อะไร นะครับมีหน้าที่สร้างสารหล่อลื่นนะครับที่ผสมผสานกับตัวอสุจิ นะครับหรือเรียกว่าน้ำหล่อลื่น นะครับที่จะนะช่วยให้ตัวอสุจินะครับเคลือบตัวอสุจิให้ทำไมเคลื่อนที่ ได้นะครับ นะต่อไป นะหลอดเก็บอสุจินะครับหลอดเก็บอสุจิอยู่ตรงนี้นะครับมีหน้าที่ทำอะไรหลอดเก็บอสุจิมีหน้าที่เป็นที่ เก็บพักตัวอสุจินะครับชั่วคราวเพื่อให้ตัวอสุจิทำไมครับได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่นะครับเมื่อผลิตแล้ว ตัวอสุจิก็เหมือนเด็กทารกนะครับต้องกินอาหารต้องกินสารอาหารที่ นะผลิตขึ้นมาจนตัวนั้นเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์แข็งแรงนะครับก็พร้อมที่จะ เข้าไปปฏิสนธิในไข่นะครับของเพศหญิง ต่อไปนะครับอัณฑะมีหน้าที่อะไรครับผลิตตัวอสุจิและฮอร์โมนนะครับในเพศชายนะครับ อัณฑะตัวทำไมครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวควบคุม ฮอร์โมนความเป็นชายนะครับ แล้วก็ผลิตตัวอสุจิ นะครับ ถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของเพศชาย นะครับต่อไป นะครับสรุปบทเรียนนะครับ ในการเรียนครั้งนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับสรุปบทเรียนนะครับอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายแบ่งออก เป็นอวัยวะสืบพันธุ์แบบภายนอกนะครับและภายในโดยมีหน้าที่การทำงานที่แตกต่างกันนะครับและมีความสำคัญต่อระบบสืบพันธุ์นะครับ เป็นอย่างมากนะครับอธิบายได้ว่านะครับ หน้าที่ของแต่ละอวัยวะนะครับก็มีการทำงานที่แตกต่างกันแต่มีการทำไมครับทำงานที่เป็นระบบนะครับจากนั้นก็รวมกันเป็น ระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนั่นเองนะครับการดูแลรักษาเพราะนั้นเพศชายก็ควรทำไมครับดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์ของตนเองนะครับให้สะอาดนะครับแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเพราะเป็นระบบที่ใช้ในการสืบพันธุ์นะครับแล้วก็ นะใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องทำไมครับดูแลสุขภาพของตนเองนะครับแล้วก็ระบบสืบพันธุ์ของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ บทเรียนครั้งต่อไปนะครับก็จะเป็นบทเรียนเรื่องระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะครับ เดี๋ยวครูนะครับจะมาสอนในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอนักเรียนทุกคนนะครับไปทบทวนบทเรียนนะครับ แล้วก็พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับตนเองนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับระมัดระวังการติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับ เพื่อที่เราจะได้กลับมาเรียนตามปกติได้อย่างรวดเร็วนะครับ ครูก็มีเพียงเท่านี้ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ